ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ไปก่อนไปหลัง ไม่ผิดหวังถ้าเราเตรียมตัวไว้ดี ความตายหลายคนล้วนแล้วแต่กลัวมัน แต่หากจะเปลี่ยนความกลัวเป็นการยอมรับนั่นเสียดี ถ้าชีวิตเรานั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะต้องตายอันนี้ก็เสียหายในชีวิต เพราะ ยังหลงมัวเมากับโลกใบนี้อยู่ อยากจะบอกห้าสิ่งที่ควรรู้ก่อนตายนะ ให้เรานั้นเลิกหลงมัวเมาแล้วก็รู้ว่าควรจะทำอะไรต่อไป ให้รู้ไว้เลยว่าหนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ใครกำลังหลงมัวเมาส่องแต่กระจกทุกวันทุกคืน หลงกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวสวยหล่ออย่างเดียวแล้ว จนไม่เป็นอันทำอะไรแล้วชีวิตเกิดความทุกข์ใจกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวความหล่อความสวยแล้วแล้วก็อันนี้เสียหายนะ สองก็คือเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ ใครที่มั่นใจว่าตนเองนั้นมีความแข็งแรงมากในชีวิตไม่เป็นอะไรหรอก เป็นได้เหมือนกัน โรคภัยร้ายต่างๆในชีวิตมันมาได้เสมอเล่นงานได้เสมอใครที่แข็งแรงหรืออ่อนแอเล่นงานได้หมดทุกคน เราล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ แต่ไม่ประมาท ไม่ทำตนให้เจ็บไข้ เราทำทุกวันนี้ให้มันดีนะรักษาตัวเองให้มันดีถึงวันหนึ่งที่มันจะต้องเจ็บไข้ เรามีหน้าที่รักษาและ ยอมรับมัน หนีไม่พ้นนะ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ มันคือเรื่องจริง อายุเท่าไหร่ก็ตายก่อนกันได้ หลานตายก่อนน้าก็ได้ ลูกตายก่อนพ่อก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทุกอายุ น้องตายก่อนพี่ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้หมดแต่อย่าเพิ่งรีบตาย ทำทุกลมหายใจให้มันดีอย่าประมาทในชีวิต เดินหน้าด้วยความไม่ประมาทมีสติประคองชีวิตไว้สม่ำเสมอ นี่แหละใช้ได้แล้ว นะ สี่ เรามักจะพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งสิ้นไป อะไรที่มันเป็นของรักของหวงของเราเนี่ย บางทีแล้ว เราก็พลัดพรากจากมัน ความรักก็ดีนะการสูญเสียก็ดี ล้วนแล้วแต่จะต้องพลัดพราก เราไม่สามารถเอาของที่เรารักไปได้วันหนึ่งที่เราจะต้องลาลับจากโลกใบนี้ อะไรที่รักที่สุด เอามันไปได้จริงเหรอ หมา แมว รถที่เรารักบ้านที่เรารักเอามันไปได้ไหมไม่ได้ อย่าเผลอไปหวงแหน เดี๋ยวจะไม่ได้ไปเวียนว่ายตายเกิดจะต้องมาเป็นสัมภเวสีเฝ้าบ้านอยู่ และสุดท้าย เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลนะนะ มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามนะ ถ้าทำกรรมดีไว้ กรรมดีก็ตามติดๆนั่นแหละส่งเสริมให้ภพต่อไปมันดี ทำกรรมชั่วไว้เช่นเดียวกันกรรมชั่วก็ตามไปติดๆดังนั้นอย่าประพฤติตนให้ทุจริต ถ้าเลือกเดินเส้นทางทุจริตแล้วไซกรรมชั่วก็ตามไปติดๆตราบใดที่ชีวิตยังคงวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น เราจะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้สม่ำเสมอ แก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดา และมีกรรมเป็นของของตนพิจารณาแบบนี้แล้วเราจะไม่หลงมัวเมาในชีวิต เลือกเส้นทางให้มันถูก สัตว์โลกมันย่อมเป็นไปตามกรรมนะ ถ้าเราไม่เชื่อสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมแล้วไซ น่าผิดหวังที่ได้เกิดมา เมื่อเกิดมาแล้วรู้แล้วว่าจะควบคุมจิตใจให้มันเป็นไปในทางที่ถูกต้องยังไงจากการทำสมาธิ การทำสมาธิจะเป็นการควบคุมจิตใจให้เป็นไปในทางทำนองคองธรรม เป็นไปในทางที่ถูกต้องทางที่ถูกที่ควร ทางที่ยอมรับความเป็นจริงมีสติไม่ประมาทรักษาตนเตือนตนโดยเฉพาะนาทีสุดท้ายของชีวิตที่จะลาลับจากโลกใบนี้ ตัวเตือนที่มันเกิดขึ้นมาจะเกิดเป็นสติปัญญาในห้วงชีวิตสุดท้าย พลังจิตที่สั่งสมไว้ในใจจะพาเราไปสู่สุคติภูมิดังนั้นมีบุญนองเนื่องในจิตไว้ ทำสมาธิไว้ทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร